สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีอรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไหนวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง มันคือกิจกรรมนะคะศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์นะคะพิชิตไอเทมตอนซามูไรไร้ปานีนะคะ โอเค ยอดซื้อสูงสุด ยี่สิบ คนแรกใช่ไหมเอ่ย แป๊บหนึ่งขออ่านแป๊บ ไหน ยอดสูงสุด นี่ไง พิเศษสุดช็อปแหลกแจกกระหน่ำจ่ายคุ้ม top spender รับทันทีท่าธงโจรสลัดก็คือท่าปักธงนั่นเองนะคะ ยอดซื้อสูงสุด ยี่สิบ อันดับแรกรับไปเลยธงโจรสลัดวันละ ยี่สิบ รางวัล ซึ่งกิจกรรมนี้มีวันที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง สิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบ คนที่จะได้รับท่าปักธงโอ้โหสุดยอดเสียใจค่ะ เสียใจด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่ากะจะดูจัดนะคะ เหมารอบนี้เสียดายด้วยจัดมีท่าปักธงตั้งแต่ตอนโปรลิกซีซั่นสองแล้วนะคะ ไม่เป็นไร ยังไงของมันก็ลดราคาอยู่ดี จัดก็เลยจะกำหนดดวงชะตาของตัวเองก่อนค่ะ ดวงชะตาของจัดนะคะ จัดจะสามารถซื้อของทุกอย่างในร้านค้าในราคาหนึ่งเพชร เชื่อปะไม่เชื่อ ลองกดดู ฮัลโหล มาถึงก็ห้าสิบเพชรเลยห้าสิบเพชรเราซื้อ อ่า ซื้ออีโวแล้วกัน ซื้อให้ตัวเอง ห้าดาวเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็กำหนดดวงชะตามาอีกรอบนึง หนึ่งเพชร ทุกคนจะได้หนึ่งเพชรหนึ่งเพชร ซื้ออะไรก็ได้หนึ่งเพชรของของในร้านค้ามันมีอะไรบ้างอ่ะ มันมีแค่นี้หรอ อ่ะ ซื้อตั๋วสุ่มปืนก็ได้มะ ซื้อ เฮ้ย มันซื้อส่งให้เพื่อนได้ ส่งให้เพื่อนได้ในราคาหนึ่งเพชรหรอ เคน
ครับ
เคน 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 ยู ไอ ดี อะไร
นี่มันคือกิจกรรมอะไรอ่ะ
เคน ยู ไอ ดี อะไร โอเค ไม่ตอบ ไม่ต้องเอา ซื้อให้ตัวเอง เฮ้ย แต่ว่ามันซื้อส่งให้เพื่อนได้ด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมอันนี้ดีจังเลยอ่ะ เอาไว้ทำกิจกรรมในช่องกันดีกว่า รอบที่สามค่ะ จัดจะกำหนดดวงชะตาของตัวเองด้วยการลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ เปลี่ยนไอเทมฟรีสามรอบจะเปลี่ยนแบบ ซื้ออะไรดี ซื้ออันนี้ละกัน ซื้อให้ตัวเอง หุยดีอ่ะ มันซื้อส่งให้เพื่อนในราคาลดราคาได้ด้วย เปลี่ยนไอเทมก่อน อืม ซื้อ เดี๋ยวจะจะส่งให้ ลองส่งให้เคนดูละกัน ไหนดูสิ ดูว่ามันจะได้ในส่วนของลดราคาหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องมาดูกัน กำหนดดวงชะตาเริ่มใหม่ก่อนค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อให้พี่เคนเอาท่าไหนดี เอาอันนี้ละกัน ซื้อส่งให้เพื่อน ใส่ลองใส่ ยู ไอ ดี นะ เออว่ะมันซื้อในราคาลดราคาได้ด้วยแฮะเออดีจังเลย ส่งไอเทมเรียบร้อยอ่ะลองอีกอันหนึ่งทุกคน ลอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนไอเทมฟรีแป๊บหนึ่งรอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหนเดี๋ยวลองส่งให้น้องออสการ์ดูส่งให้น้องในทีม นี่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ เพชรของจัดนะคะ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบเพชร เฮ้ย โคตรดีกิจกรรมอันนี้ดีมาก ทุกคนคะอันนี้จะจะสรุปกิจกรรมให้ฟังนะคะก็คือเรานะคะมากดกำหนดดวงชะตาของตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยเราอะสามารถเปลี่ยนไอเทมได้ฟรีสามรอบทุกคนฟรีสามรอบตรงนี้นะพอเราเปลี่ยนไอเทมเสร็จใช่ไหมเราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะซื้อให้ตัวเองหรือเราจะส่งให้เพื่อนก็ได้ซึ่งถ้าสมมุติว่าส่งให้เพื่อนเราก็จะได้ในราคาลดราคา ก็คือเราสามารถซื้อได้ในราคาลดราคาด้วยทุกคนคือแบบเออดีเลิศ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนถ้าสมมติว่าเราเนี่ยจ่ายเงินณวันนั้นๆเนี่ยแบบเป็นอันดับ top ยี่สิบอะจ่ายเงินเยอะ top ยี่สิบประจำวันอะจะได้รับท่าปักธงสุดเท่ด้วยซึ่งก่อนหน้านี้มันมาในกิจกรรมเปโปลีกแต่รอบนี้คือเปเปศาลเจ้าและการเปศาลเจ้า คุ้มคุ้มส่วนตัวจัดมองว่าคุ้มเพราะว่าเราซื้อในราคาลดราคาด้วยอันนี้คือจัดแบบซื้อทั้งกระดานเลยนะคะก็ซื้อเก็บไว้เอาไว้แบบเวลาไปสุ่มชุดนั่นโน่นนี่นั่นตอนที่ไม่มีเพชรซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีเพชรสำหรับใครนะคะที่ซื้อของในร้านค้านี้ไปแล้วเนี่ยสามารถดูคะแนนอันดับได้นะเนี่ยคะแนนอันดับของแต่ละวันนะคะเราก็สามารถมาดูตรงนี้ได้ว่าแต่ละคนเนี่ยเปย์เพชรกันไปเท่าไหร่แล้วอันนี้เป็น ยู ไอ ดี ของใครก็ไม่รู้นะก็คือเขาเปย์กันไปเท่าไหร่แล้วของจัดไม่น่าจะติดเพราะว่าจัดซื้อของไปแค่นิดเดียวเองนะคะ
ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มีตี้
โอ้
ให้ด้วยเด้อ
ตี้เลย
ดีวะเนี่ย ไปแล้วไปสุสานละ
ไม่ไม่ไม่มีสามตี้เลย
ไปแล้วไปสนามแล้ว
มันออกแล้วมันออกแล้วออกแล้ว
ตี้นะ
ไอ้สามตัวนี้อยู่อยู่นี่วะออส เรา ก็ได้อยู่พี่ได้ปืน
คืนมันเหงาเช้าเธอนอนเธอเธอมอง มาทำไมจ๊ะมาทำไมจ๊ะมาทำไมจ๊ะ
ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนนะ ที่นี่คือสุสาน
เอาเอาเอายังไงกับชีวิตเอายังไงกับชีวิต
แกล้งเขา
เหรอแถวนี้มันเถื่อน
อ่ะไหนวงฟ้ามีไหนอีก
แถวนี้มันเถื่อนนะ
แถวนี้
ต่อตาม
พี่มันเจ้าที่น้อง ดูชุดพี่ก่อน
ดูดาวน่าจะอยู่หอดูดาว
ซูซูจะดีดไปนี่คือสูถามปืนคอยอะ อุ้ยมันยิงกันอะ พี่กำลังโดดไป
เจอแล้วเพ่เป๊ะ
เป๊ะแตกโป๊ะ
หัวแตก
ไว้ โอ๊ยเจ็บโอ๊ะแตกโป๊ะ
เฮ้ย ผมดาวผมดาว มันมาซ้ำแล้วมันมาซ้ำแล้ว ผมจะไปอีกแล้วเหรอไม่ โอ้ยนอทีมไม่เติมเลย
มันอยู่ไหน ข้างบนอีกข้างบนอีก
ดาวคนละ
คุณตี้เหรอ
ไม่เติมเลย
ไม่ไม่เติมอะไร
อะไรอ่ะ ผมเคยสุ่มเจอพี่จัสมินแล้วตายเพราะ เอ ดับเบิลยู เอ้ย
เอ้ย
ถ้าเขาจับสไนเราต้องหลีกเลี่ยง
โอ้ยนู่นนู่นไอ้เหลืองไอ้เหลือง
เอฟซีตั้งแต่ของเติมเราเด้อไอ้เอ้ยขอบคุณครับ
เออ มีอีกเหรอออส
เอาเอาเอาเมียข้างหลัง
กำลังไปกำลังไป
เออแต่ไปได้แต่ไปได้ หมดเล่นอีกแล้ว อีกแล้วบอสใช่อีกแล้วทีมไม่เติมเลยว่ะ หรือเราไวไปเราต้องเล่นหลังวะ
ไม่ต้องไม่ใช่ว่าเล่นหลังหรอกช้ากว่านี้อีกนิดนึงเพื่อนยังเดินมาไม่ถึงเลย
เมื่อกี้ตั้งไอวอลแล้วนะแต่มันยืนยืนยิงจากข้างบนไง
เออ
โอ้พอดาวปุ๊บนี่วิ่งมาซ้ำอย่างไวเลย ท้อเลยท้อเลย
ตายบ่อยเป็นกำลังใจให้เยอะๆนะคะ
คนต้องเป็นกำลังใจให้ละ
ผมเจอพี่แต้มพัน
มีคนมีคนอยู่บนหัววัด ไม่ใช่บนหัวละ
โอ้โห เธอพี่ยังไปไม่ถึงนะ เพื่อนโอ้แล้วเพื่อนมันแยกทาง
ปาดิปาดิ
ติดตับออส รอดไหม
ตายบอกเลย
แล้วคือแบบว่าน็อกตอนพี่บินพอดี
ในในในตรงศพ
อยู่ตรงนี้หรอก
พี่ยัดอยู่ตรงศพผมเลย
ไม่มีกี่ตัว
ตัวเดียว ใช่ แล้วพี่จัดไม่ไปหาสไนแล้วพี่วงฟ้าพี่อะ
มันไม่มี
ไม่มี ไม่มีเลย
แทมมี
อยู่ตรงไหนพี่ข้างบนปะ
ข้างล่างข้างล่างข้างใน
เป็นตีอะไรมั้งน่ะ เอ้ฝั่งตรงข้ามมีปะ
อืมบนบน
ฉัน จะยิง
อ๋อข้างบนเห็นละ มันมีไอตัวชุดแถมฟรีอะชุดกิจกรรมเนี่ยข้างล่าง มันน็อกละ
โดดลงตัวนึง
ข้างบนมีสองตัวเลยเหรอ
ตัวนั้นแหละพี่ตัวที่พี่บอกกันมันโดดลง
มันมีสองตัวนะ
แท็บเจ็บ แท็บดาว
น็อกน็อก
แถวรถขาวไหม
น่าจะ
รั้วรั้วรั้วปะรั้วรั้วยิงมาจากรั้วเมื่อกี้ แท็บเจ็บพี่
บ้านบ้านบ้านไม่หมด
กี่ตัวแค่นั้นแหละ
ตัวเดียว
ลงน้ำว่ะ
อืมตอนซ้อมก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไร
เอ้าน็อกเหรอ เดี๋ยวพี่ไม่เล่นสไนละเดี๋ยวเล่นไอ้นี่เอา อุ้ย
เฮ้ยพี่จัด
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวอีกนัดเดียว
สไน น่าจะคาปะ
ค่ะ
อยู่ไหนพี่
น่าจะ
อยู่อยู่ชั้นลอย จัดบอกเพื่อนหน่อยชั้นลอย
ชั้นลอยชั้นลอยชั้นลอย
เฮ้ยหลัง
ชั้นลอยที่เดิมอ๋อเห็นเห็นหัวละแป๊บนึง
แถวตู้ฟ้า ติดหัวแล้วพี่ บาเลต ชุบได้
โดนหัวไปแล้วนะ เดี๋ยวผมบัสเอง
เราวัดหัวเลย
รอชุบหน่อย
พี่จัดหันดูตัวอ้อมก็ได้พี่แบบนั้น
ไม่ได้ มันมันได้ผมอะ
บาเลตพี่บาเลตบาเลตอย่าไปตั้งอย่าไปตั้ง
ลองอีกสักรอบ
เปลือง
ไม่ได้พี่
เราเราหัวเราอยู่ที่เดิมเราต้องย้ายหัว
ใช่ หมวกบินเลย
ยาเหลือปะ
ตึงว่ะทุกคน
ไม่ได้อีกอะ
เราอย่าไปวัดพอแล้วเพราะว่าเราน็อกอีกทีคือน็อกไกลพี่ชุบไม่ได้แล้วนะ
แม่นจัง
อ้อมเลยพี่จัดวิ่งลงรางน้ำอ้อมสะพาน
ใช่พี่ลงละ ไปละยิงไม่โดนไปละดีกว่า โอ้ยยิงไม่โดนอะอยู่ทำไมอะอยู่ก็ตายอะไปดีกว่า หอดูดาวหอนาฬิกา โอ้ยศพพวกนี้มีประโยชน์อ่ะ
ป้อมพี่ป้อมป้อม ป้อมบ้านแอล
อ๋อโอเคนึกออกละ เราเดินได้นี่เราเดินก่อนปะ
ป้อมป้อม
เราเดินถอยไง
ป้อมบ้านแอลป้อมโซนโซน นั่นอะมีหมดเลยพี่
ค่อยสิไปโรงงานไปสิอ้อม
ระวังป้อมโรงงานด้วยนะ เอาเลยพี่เอาเลย
เดี๋ยวหัวแตก เราย่อให้ดีเราเป็นเพื่อนกันดิ
ตัดตัดตี้พี่ตัดตี้
<laughs> นั่นก็เยอะยิงด้วยยิงด้วย บ้านแม่มดเจ้า
มีตี้เดินยิงอยู่พี่ ตี้ยูโอ
เอ้ยเดินไปเลยไม่เดินละ
น่าจะตัวนั้นนะพี่ตัวที่ ไอ้โรงเก็บที่มันยิงเราอะเสื้อจำได้
ไอ้ส้มเหรอ
สไนอะสไน
ใช่พี่
แต่เมื่อกี้มันไม่ได้ยิงสไนใส่เรานะ มันอยากจะวัดหัวพี่แน่เลยอะ
แต่ ไอ้จัมโบ้ดาวไม่ได้นะ
คือดาวเราจัดวิ่งไปไม่ได้แล้ว ตายแล้ว
ดาวดาวก็วิ่งไม่ทันหรอก
ถ้าผมดาวนะ
อืมล้มประมาณหกทีได้แล้วมั้งนะห้าหกทีอะ
อัพก่ออยู่กับจัมโบ้อะ
โอเค
จัมโบ้ไม่ได้อัพ
เหลืองมึง
จัมโบ้บอกจัมโบ้มาช่วยยิงพี่
เหลืองมึงเหลืองมึงไปแล้ว วงแบบนี้ เราไปไหนดี
ไม่เห็นนะ
เอ้า
อยู่โรงงานเลยพี่ รอรอยิงไอ้ตัวนั้นด้วย
ข้างในโรงงานมีพี่ฮัลโหลหน้าเอ็น
เห็นละเห็นละ
โอ้ยเยอะ
ปล่อยไม่ได้ใช่ไหม
ดาวหนึ่งพี่จัด ไม่ได้ไม่ได้ ดาวสองพี่ หลังหลังไอ้บอมลงจัดพันยาอยู่ ตัวเดียวน่าจะเหลือตัวนั้นตัวเดียวแล้วพี่จัด
เฮ้ย
ที่มา
ดาวสามแล้วพี่
เดี๋ยวตัวเดียว
อุ๊ย
ที่ใหม่มาพี่จัด น่าจะเป็นตีเดียว ดาวสี่
เอ้า
มันคนละตี้กันพี่จัดพี่จัดคนละตี้กันไม่ไม่
ข้างนอกพี่ข้างนอกข้างนอก
ข้างนอกฝั่งอัพเกาะที่วิ่งมาจาก ใช่พี่จัดระวังหลังด้วย
ผมไปบอกก่อน
หลังเปิด
เอาไว้นี่ก่อนตายซะ นี่แน่
ตายวะ
ซ้ำซ้ำ เราจะมีก้อนหินหนึ่งก้อนสำหรับเล่น
ไม่เห็นนะ
เดี๋ยว
น่าจะวิ่งออกไปฝั่งนู้นละ
สองตัวแล้วไปเลยก็ได้
หนึ่งหนึ่งมั้งนะ
ขึ้นเนินเทพดีกว่าพี่จัด
หินเนี่ยนะมันหินมันเยอะอะ
ไม่ไม่ไม่วิ่งขึ้นไปเลยพี่
วิ่งไปตรงๆเลยเหรอ
เนินเล็กตรงไอ้ดอก
วิ่งตามจัมโบ้ไปอ่ะ
ตรงก็ได้
ฝั่งนี้มันวิ่งอ้อม
ข้างบนบนหัวผม
ไหนวะนะ
หัวแตกแล้วเหลือตัวเดียวแถวๆป้อมนะพี่จัด
แตกแตก ไอ้วอล
พี่จัดยิงไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ปักธงใส่
เก็บลูกเลยอะ
นู่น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 
ไปคิง
ไอเสาอะเสาไฟฟ้าบ้านแอลอะ
ๆพี่จัดศูนย์คิววะ
เออนะยิงไปเยอะอยู่เหมือนกันน่ะ
ใช่ว่า ระวัง damage bug นะพี่
เหรอบักอีกแล้วเหรอ
เมื่อวานห้องซ้อมอ่ะ
โอ้ปืนปืนปืนหายปืนหาย
เมื่อวานนี้ยิงในห้องซ้อมอ่ะ damage ยิงไปเป็นพัน
ไหนอะ
พอจบเกม damage อยู่ร้อย
ต้นไม้หน้า
โคตรงง
อะ
มาแล้วสวัสดีครับนานสวัสดีครับใครที่เข้ามาใหม่แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กด support ได้นะ
เยอะ โอ้ มางัดหัวคอย
ที่อยู่โต
โอ้ มางัดหัวคอยอ่ะคอยอุตส่าห์ยังเจาะไอ้วอให้เลยอ่ะ โอ้ยปักธงปักธง
สาวแบกอีกแล้ว
โอ้ผมตายอ่ะผมตายต้นเกมไม่มันแล้ว
โอ้ย บวกสิบดู
มา
เอาพี่จัดไม่ได้
ดิ
แล้ว
คิวเหรอ
ไม่ได้คิวแต่ว่าพี่บวกเต็มอยู่ก็ดู damage ดิ เอ อาร์ ยิงไปพันเจ็ดทุกคนคิดดูดิ
มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม Fanpage ด้วยรับชม stream สดๆได้นะคะทุกเช้าเลยจ้า แล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะ เมื่อกี้จัดคำนวณผิดเรานับวันใช่ป่ะวันที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทั้งหมดแปดวันแปด สอง สิบหกก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดสิบนะตอนแรกจะนับผิดจะนึกว่าเก้าวันจะก็เอ๊ะแม่งตกเลขแล้วแหละสงสัยว่า เบลอเบลอจัด ไปเก็บแรงต่อดีกว่าป่ะ